แล้วมันโคตรประหลาด เอาละ คราวนี้11คนละจะหมู่หรือจ่า
อยากได้ skin จัง แต่แม่งเอ้ยเสียเงินไม่ว่า ก็ต้องว่าอยู่ดี
แต่เงินไม่ว่า เออ ฝีมือมันก็ยังเท่าเดิม
จะถูก
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
To battle.
สองตัวเลย โอ้โหโอ้โห
I am under siege!
โอ้โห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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย คุณหนีก่อนคุณหนีก่อน
My old quartermaster would approve of this.
โยโตฮิเมะไม่มีคนเล่นแล้วฮะทั้งนี้ตัวโกง ขนาดนี้แท้
I am restored.
เดี๋ยวตัวเองไม่ตกโกงเลยเหรอ เดี๋ยวกูต้องไปช่วยกูต้องไปช่วยเพื่อนไอ้เพื่อน
Use the armor powder. I'm fine.
ไอ้เพื่อน
ๆโอ้โดนลุมขนาดนั้น
ไอ้เพื่อน
เพื่อนไม่มีเลือดมีแต่เกาะด้วยอะไรกัน
มันโปรไงไอ้เพื่อนกูมันโปรมันโปร
โอ้
มันโปร
Armor powder. I'm fine.
มันโปรโมชั่น
จะตายก็รู้
มันโปรโมชั่น
ulti ถ้าใช้ในที่แคบๆอย่างเขาแบบนี้น่าจะดีนะ ulti ตัว นี้
Berries are potent.
จริง
Take all you can find.
มันกด F พุ่งได้ด้วย
Berries are potent.
ติด
Take all you can find.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หมดเวลา
หมดเวลาไอ้สัตว์
จบแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอาแล้วเอาโอ้โหไอ้เหี้ยประทับใจเลยครูงานนี้ เอาล่ะเพื่อนเราห่างกันสักพักนะ
อ้าวไอโลเลิกไลฟ์แล้วเหรอ
โอ้โหไลฟ์ทั้ง วันน่ะ
Combat ready, yet again.
อ่าเรียบร้อยเพื่อนกูตายสัตว์
I will find a way to think.
ลาก่อน
คุณอาจจะมองดีพวกคุณอาจจะมองยากแต่พวกผมมาแน่เพราะพวกผมมันจะมาตาย
เออเออ
พวกผมมาแตว
มาตาย มาตายอ่ะ
พวกผมมาจะตายมาจะตายไง
เออมาจะตายอ่ะ
แต่แบบมันย่อคำ
เอาละคราวเนี้ยเราก็ขึ้นไปหลบ
ผมเบคอนอีสปอร์ตมาพร้อมที่จะคอยกอด
โอ้โหเบคอนมึงรู้ไหมโดนด่ายับอะเบคอนอะช่วงเนี้ย
อ้าวเบคอนไปทำอะไรอีกนี่
คือแข่งอีสปอร์ตถูกไหมเออแข่งอีสปอร์ตเมืองมันอะแล้วประเด็น
อ่ะ
Ah,
คือโดนยิงไม่ได้หยุดเนี่ย
such a fine weapon under the rust.
อืม
ทั้งเหล็กทั้งน่วงอะ โดนด่า
เบคอนอยู่ในวงการ FiveM ด้วยเหรอหรือว่าอยู่แต่พวก RV หรือวาโลสิ
FiveM อะก็อยู่ FiveM ไงเบคอนเมือง FiveM
อ๋อผมหมายถึงเบคอนอีสปอร์ตอ่ะ
อ๋อ
โอ้ชอบจริงเลยไอ้บอดี้นมไม่มี
เมื่อสิ้นแรงแห่งฝัน
เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปไกล
ตอนนี้เราต้องดูรอบด้านสิ แม่ กูจะไปหลบไหนได้บ้างวะเนี่ย
จะกินเส้นเล็กแห้งจัง
โอ้โห skill ยัง50กว่าอยู่ อ่านมันเจอกูจนได้เวรเลย มาดิ
เออจะอยู่ในระฆังนี้ตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ให้มันหาไง
โอ้โห
ให้มันหา
แล้วมัน ก็ไม่เจอกันจริงๆด้วยนะคุณ
มาละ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 เออเออครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นด้วย อ่ะอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยัง
เหลือสองทีมละเหลือสองทีมละ
มันก็เกินไปนะมองทะลุกำแพงพวกนี้ได้วิชายุทธเนตรสีขาวช่างกะเก่งเหลือเกิน เนี่ยมันเหลือตี้เดียวคุณลุงแล้วก็เหลือคุณลุงอีกคนหนึ่ง
ไม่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 เหลือสามตี
อ๋อ
<coughs> สามตี
กดมาสองไม่ได้กดมาสาม ที่โดดไปไม่เห็นกันจริง
เออ
My duty calls.
ๆจนได้ อันติแล้ว
It is time.
มันรู้ว่าผมต้องออกอะก็รออยู่นี้ไง ไม่ไปไหนกันหรอก อืม มันรู้อยู่
อาลาเฮชาลา เม
<laughs>
อาเนอา อาอู เออ
พายุข้างใกล้เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวมัน อยากจะเล่นสักตาแล้วไปทำสคริปต์ต่ออันนี้ก็
รอแป๊บหนึ่งน้อง รอแป๊บหนึ่ง
อ่าอย่า
<laughs> ช่วงที่ ไม่หยุดด้วยนะ
เอาล่ะ
แต่เวลาแล้วพอเจอละปุ๊บ
เอ้ย นุ่มๆมานี่ดิไปเช็คที่ทีมงานเราใครไปหลุดลงคลิปแบบนี้ไม่ได้นะทำฟง production เราห้ามมีคลิปหลุดนะ
อ่าไม่ได้เลยนะ
นี่นะมีคลิปหลุดลง TikTok นะทำฟง production ในห้องคนป่วยนะ
เออใจเย็นนะเดี๋ยวรอแป๊บยังไม่ได้ดู
สกายไลน์ สกายไลน์เนี่ยนะ
ประกายลายเลยนะ โอ้ยเฮีย
เอ้ย แฮกอะไรแฮก wallet มาดิ
แฮกประเทศหรือเปล่า
โอ้โหแฮกเกอร์ระดับนานาชาติ
เพื่อนนานาชาติด้วยนะประเด็นน่ะ
ระดับ global
โวโกอวอร์ดไม่ได้ที่ รางวัลคุณภาพ
อืม
อุ้ยเหลือ1-1จริงวะเนี่ยคุณลุง
เฮ้ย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 เอาจริงดิ
เอ้ยเอาดี เอ้ยเอาดี
เฮ้ย
ลุง ลุงคือความหวังลุงคือแชมป์ลุงต้องเป็นแชมป์ไม่ได้
ต้องกด ulti ยัดมาแล้วเจอมัน แต่ต้องรอตัวเองใกล้ตายแล้วมั้งนี่
เฮ้ย บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว บ้าบอคอไข่พอก
มันอยู่ตรง airdrop หรือเปล่า
ไม่เราอยู่ตรง airdrop
ตรงกอดทองหรือเปล่า
คุณลุงกำลังจะโดน warp ไปแล้ว airdrop เอาเกาะทองมาคุณลุง
เดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กำลังจะ warp แล้ว ใกล้จะเต็มหลอดแล้ว
ไม่เอา airdrop แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยสิเนอะ
โดน warp เรียบร้อย airdrop หายไปแล้ว อ่ะยังอยู่
นี่ไง ก็ยังอยู่
อืมแต่มันก็ไม่มาตีด้วย
มันไปเอา เออ มันหาเราอยู่ไหม
นี่มันฝึกชี้ชะตา
ตึ๊ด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 
ฟ้าลิขิต แล้วเพื่อนก็ยังอยู่ดูจนจบเลย
นี่ไงครับมาแล้วมาแล้ว
มา กระดอบอย่าง
มาแล้วแก้วตา
เอาล่ะเป็นที่รู้กันว่าการเล่นไม่จำเป็นต้องบวกเสมอแค่แอบแล้วรอบุกตอนท้ายโอเคขอบคุณครับ
ครับ มึงสาบานได้นะว่ามึงไม่เห็นกูแหละ ไอ้เวร อยู่ไหนวะอ๋อโอเคเจอละ วิมันจะซอ
เป็นอัลติเมทเลย แต่ไม่ค่อยชอบเลย UI ใหม่ของ Discord มันเริ่มดูเหมือนของ
เออ
NC ละ UI ใหม่ของแม่
เออ เออ
ดูไม่มีชั้นเชิงเลย
อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย มึงจะสอยกูอย่างเดียวเลย โอ้โหไอ้เหี้ย
I am under siege! Behold my might and
ข้างล่างแล้วเหรอ
อืม
แล้วมันจะบวกไหมอะหรือมันจะหนีอยู่หลัง
เอา
โดดโดดจับ
อืม อืม
จะสู้กับร่างนี้จริงดิแทนที่จะหนี
เออ
อีกนิดเดียวล่วงไปแล้ว เฮ้ยวงบีบไม่ต้องลงก็ได้คุณลุง มันหนีออกนอกวงเองเลย
เออจาก
โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ่าแล้วลง
กลับมาแล้ว
Victory was always
เรียบร้
ลูกเดียว
อยจบ
เอ้า
เฮ้ยมันออกวงไปไม่หิวเลือดทำไมเนี่ย
เจ็ด เจ็ดเค
เท่ โคตรเท่
เคลุงเล่นนะไอ้สัส
ไม่ยุติธรรมอ่ะ แล้วเพื่อนมันเล่นในจอยเหรอมันไม่ได้เล่นในของ
โคตรโหด
มาเต็มเลยเห็นไหม
โคตรโหดเลย
มีอีกไหม